เพื่อการเดินทางที่สมบูรณ์แบบ พร้อมดีไซน์คลาสสิกบนความล้ำสมัยด้วยเทคโนโลยีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแห่งอนาคต Vapor พร้อมแล้วที่จะร่วมเดินทางไปพร้อมกันกับคุณ imotor ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าชั้นนำแบรนด์แรกของไทย ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีและประสบการณ์การผลิตชิ้นส่วนตามมาตรฐานอุตสาหกรรมรถมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่น มายาวนานกว่า 60 ปี ได้รับมาตรฐานการผลิตอันเป็นที่ยอมรับในระดับสากล พร้อมจัดตั้งสถาบันการช่างเทคนิคมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โดยจัดฝึกอบรมให้ทั้งบุคคลภายในและภายนอกองค์กร ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญทำให้ Vapor เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มีสมรรถนะโดดเด่นไม่แพ้ใคร ด้วยแบตเตอรี่สุดอึดทำให้รถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 200 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มอเตอร์ไฟฟ้าที่จะพาคุณพุ่งทะยานได้ดังใจ เร็วสูงสุดถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมการขับขี่ 5 โหมด 7 สปีด ที่ตอบรับทุกการใช้งาน ทั้งโหมด Eco Standard Power พร้อมโหมด R เพิ่มความสะดวกสบายขณะถอยหลัง และพิเศษสุดด้วย Boost Mode กระชากอัตราเร่ง แรง แซงได้ในเสี้ยววินาที ลุยน้ำได้สูงสุด 30 เซนติเมตร นาน 30 นาที ตามมาตรฐาน IP67 ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวดับ ไม่ต้องกลัวไฟช็อต ขับขี่ได้อุ่นใจแม้ในขณะฝนตก ครั้งแรกของวงการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ด้วยเทคโนโลยีโครงสร้างตัวรถ มาตรฐานเดียวกับยานยนต์ชั้นนำระดับโลก คลังอะไหล่พร้อมส่ง มีอะไหล่แท้พร้อมใช้ไม่ต้องรอนาน Vapor สมบูรณ์แบบทุกการเดินทาง The Perfect Journey.